สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแก้โจทย์แก้ปัญหาที่เราได้เจอปัญหาในงวดที่แล้วนะครับพลาดไปนิดเดียวจริงๆครับวันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาในจุดนั้นนะครับของสูตรหาร 9015093 นะครับซึ่งพลาดไปนิดเดียวจริงๆเราจะเริ่มต้นด้วยความรวดเร็วนะครับเสิร์ฟให้ถึงที่เร็วๆให้ท่านผู้ชมได้กินเลยนะครับโอเคนะครับเราไปดูกันเลยครับนี่นะครับนี่ก็คือจุดที่เป็นปัญหาของเรานะครับตอนนี้ก็คือมีการคลาดเคลื่อนมาที่ตรงกลางนะครับซึ่งผมแก้ปัญหาได้ดังนี้นะครับผมกลับไปย้อนหลังดูหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับผมได้ทำการคิดทบทวนนะครับผมก็ได้กลับย้อนหลังไปดูในจำนวนที่เป็นหลักแสนตั้งแต่ 102,000 ถึง 150,000 นะครับมินิมัมอยู่ที่ 150,000 นะครับตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงมีการเลื่อนเข้ามาตรงกลางนะครับคือการให้เติมจุดเข้าไปข้างหน้าเลข9นะครับและนี่ก็คือผลที่ได้นะครับท่านผู้ชมและก็คือเราจะเติมจุดเข้าไปข้างหน้าเลข9นะครับเราจะมาสรุปนะครับตอนนี้ก็คือมีการเลื่อนจุดเข้ามาข้างหน้ามีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นตัวเลขจะเกิดขึ้น2ชุดนะครับผมจะแบ่งแยกเป็น2ชุดดังนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอเคนะครับเลขก็จะเป็นดังนี้นะครับเป็น2ชุดดังนี้ได้แก่ 013 138นะครับเลขชุดแรกนะครับก็จะไม่มีจุดนะครับเพราะว่าเป็นสูตรดั้งเดิมที่เราได้คิดมาตั้งแต่นมนานนะครับแล้วก็ตัวเลขก็จะได้ดังนี้นะครับแล้วก็จะมาดูจุดแก้นะครับที่ผมได้แก้นะครับนั่นก็คือเติมจุดเข้าไปตรงหน้าเลข9นะครับและผมก็จะมาทำการตัดตรงจุดระหว่าง4ตัวนะครับเพื่อมาจับคู่ให้เป็นตัวเลข3ตัวนะครับเราจะคละตัวเลขได้ดังนี้นะครับตัวเลขนั้นก็คือ 580 587 708 705นะครับสรุปตัวเลขอย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชมตัวเลขที่เราจะนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นก็คือ 013 138 580 587 708 705นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นสูตรแก้นะผมที่ผมคิดคำนวณขึ้นมานะครับและผมได้พยายามค้นหาคำตอบให้กับท่านผู้ชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านสูตรทุกสูตรที่ผมนำมาเสนอนะครับถ้าเกิดมีการผิดพลาดประการใดติชมได้นะครับและผมก็จะพยายามแก้ไขนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับยังไงก็รักท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยังไงท่านผู้ชมก็ต้องตี3ตัวแตกอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพยายามติดตามแล้วก็พยายามอดทนกับตัวเลขนะครับนิดนึงนะครับนิดนึงโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ฝากตัวเลขเอาไว้ดังนี้นะครับท่านผู้ชมฝากเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณกับท่านผู้ชมที่เสียสละเวลาเข้ามาชมนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมจะกลับมาตอบนะครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ